อันนี้ iPhone
iPhone พับได้หรือเปล่า
จอแตก
หน้าจอแตกเพราะเมื่อกี้เราโยนไป
จอแตก
นี่นะครับมันไม่พอดีกัน
vivo
ต่อไปอะไร
ซัมซุง
ซัมซุงพับได้ หน้าจอแตกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่เราก็ถ้าใครอยากให้เราทดลองนะครับเราก็ต้องลองตีแบบนี้ก่อนมันก็เลยแตกไปนิดนึงแล้วมันลอยน้ำลายอะไรก็ไม่รู้น้ำ ทุกคนเห็นไหมน้ำนี่เนี่ยน้ำไม่รู้น้ำใคร น้ำลายใครก็ไม่รู้อ่ะต่อไป vivo เครื่องใหญ่สุด
ไม่แตก
ไม่แตกเวลวับใส่ฟิล์มเรียบร้อยนี้เรา DIY เองใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่
DIY เอง เดี๋ยวเราให้ดูทีละอัน คือ iPhone แล้วก็อะไรต่อแบงค์
ซัมซุง
ซัมซุงน้ำลายเปียกแฉะ
vivo
vivo เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไหนเครื่องใหญ่ที่สุดเครื่องใหญ่ vivo เป็นกล้องแบบนี้นะแล้วก็จอ หล่นแบงค์หล่นแต่ไม่แตกมันแข็งแรงใช่ไหมฟิล์มมันแข็งแรง ไหนมาดูเจ้าตัวของ vivo หน่อยครับ นี่เจ้าตัว vivo นี่ใครคนสร้าง vivo มา
น้องแบงค์
โอ้โห ต่อไปซัมซุงอันนี้ซัมซุงหรือเปล่า
ใช่ซัมซุง
ซัมซุงของใคร
ของพี่ลี
ไหนเจ้าตัวไปดูพาไปดูเจ้าตัวสิเจ้าตัวนะคะเจ้าตัวนี่เจ้าตัว นี่แค่เจ้าตัวนะนี่เจ้าตัวของ iPhone คือเราเอง
ไอโฟน
<laughs> นี่เรามาดูนะว่าไหนอันไหนหน้าจอแตกมั่งทุกคนว่าหน้าจอแตกหรือเปล่าทุกคนก็คอมเมนต์มานะ หน้าจอไม่หน้าจอแตกแบงค์หน้าจอแตกเป็นขีดเลย
นี่ซัมซุงแตก
อันนี้ซัมซุงหน้าจอแตกเหมือนกันเป็นรูปดาวเลยนะแล้วก็แบบพับได้ด้วย ต่อไปไหน vivo ของแบงค์ vivo แบงค์เจ้าตัวนะคนทำเนี่ยไม่แตกเลยเพราะว่าเขารักษาดีนะคะ รักษาดีมากแล้วก็ฟิล์ม ยิบยับยิบยับเลยโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูนี่ร้านน้องแบงค์ที่น้องแบงค์ขายนะทุกคนอย่าว่ารกนะมันคือไม่รกเลยแต่ว่ามันแค่เอาของเงินมานะนี่คืออะไรแบงค์บอกเขาเลย
อันนี้ไอโฟน
โอเคนาฬิกาเราจะบอกเลยนะอันนี้คืออะไร
โทรศัพท์ซัมซุง
โทรศัพท์ ต่อไป
โทรศัพท์มี่
โทรศัพท์อะไรนี่แหละ แล้วก็คอม
จอยวันของฟูจิสึ
ใช่แล้วก็คอมอีกคอมนึงเราทำเป็นโทรศัพท์นะ
เป็นของวีโว
นี่น้องแบงค์ก็ทำเองใช่ไหม
ใช่
นี่คือทับอันนี้คือโทรศัพท์อีก
โทรศัพท์ซัมซุงอะไรซีเอ32
3,000 บาทนี้น้องแบงค์ก็ทำเองหมดเลยนะ
แล้วก็ไอแท็บเล็ตของ vivo Windows แท็บเล็ตไอ4000
อ๋อนี่อะไรอ่ะ
แท็บเล็ตพับได้ของซัมซุง
อ๋อแล้วก็นี่คือแป้งพิมพ์มาแล้วก็ที่วางนะ ทุกคนว่าที่น้องแบงค์ทำมาน้องแบงค์ใช้เวลามากี่วันนะ แบงค์ทำไอ้ทั้งหมดนี้มา4 วันครึ่งนะคะ4 วันครึ่งแต่ ก็ประมาณ4 วันตอนเย็นๆประมาณนั้นแหละเสร็จ แล้วก็นี่คืออันแป้งพิมพ์น้องแบงค์กับเมาส์อันนั้นไม่ได้ทำเองนะ แค่เป็นแรง ถึงจะมาแข่งต่อยมวยอีกบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
<laughs>
เขาให้มาถ่ายคลิปไม่ให้มาต่อยมวย